ตัวอะไรนะ หนูยักษ์ ตัวอะไรนะเดนเดน
เราอ่ะ
นี่ไงรถเราจอดอยู่นี่
เอาให้มันดิลูก
ตัวอะไรนะ
หนูยักษ์ ดูหนูยักษ์ พี่น้องเบิ่งหนูยักษ์
ไม่ดูเหรอ
ไอตัวนี้ขี้แย่งหวานเด่น
นี่ไงตัวกินมอน ไหน
รูปร่างแปลกๆนะ
หนูยักษ์ หนูยักษ์ หนูยักษ์
หาจระเข้กัน
ดูรถนะ ดูรถนะ อย่าเพิ่งกระโดดลงไปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่คือสถานีคนชอบการกดด้านซ้ายไหมครับ
คาปิบาร่า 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 ตัวใหญ่เหมือนหนูยักษ์เลย หัวแต่เคยเห็นคือกันเด้พี่น้องนี่ หัวแต่เคยเห็นคือกันจ้ะ หัวแต่เคยเห็นคือกัน
ไม่รอแม่เลย จะไปอย่างเดียวเลยอ่ะ รอแม่ก่อน
รอแม่ก่อน แม่ไปเอาตะกร้าไปคืนเขาอยู่ก่อน
ทำไมล่ะ ไม่ถอด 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 ไม่ถอด
คนมาหลายเด้อ ขนาดบ่แม่นวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ โอ้ วันเสาร์ มื้อนี้วันเสาร์ เออ แม่น มื้อนี้วันเสาร์ โอ้ คนเยอะเลย คนเยอะเลย
นางต่ายไปไหนอะ นางต่ายอะ
กระต่าย กระต่ายหลงสวนสัตว์แล้วมั้ง
ไปก่อนนางต่ายไหม เนี่ยใส่เสื้อหมีมา ไม่ไปดูกับหมี ไม่ไปสู้กับหมีอ่ะ ฮะ ใส่เสื้อหมีมาน่ะ ปู่กับย่าก็ไม่เคยมาหรอกน้องเดน
มาอยู่ครั้งหนึ่ง มาแต่ไม่ได้ แต่มันยังไม่มีพวกนี้นี่
จระเข้อยู่กับหมูด้วง ประมาณ 500 เมตร
มาแต่มันนั่นคุณ
เนาะ เขายังบ่ทันเอาพวกนี้มาเนาะ
หมูด้วงด้วย มีฮิปโป
ไอ้อิหยังก็ละ อัน
ฮิปโปแคระ
ไอ้ตัวใหญ่ๆ แม่ลิง ลิงตัวใหญ่น่ะก็บ่ทันมี อุรังอุตังน่ะ
รีบไปดูหมูด้วง
อุรังอุตังก็ยังไม่มี มีแต่ยีราฟคอยาว มาแต่ก่อนนะ
ไปเลยไปเลยไป
พ่อจะไปดูฮิปโป
พ่อกับแม่กินน้ำไหมคะ
เอาดิให้แม่
ยังค่ะ
นี่ควายเห็นไหมควายนั่น นี่เห็นไหมควายนั่น
พ่อคะ
เห็นไหมควายนั่น นั่น
คนชอบแรด
อะไรตัวอะไรนั่น
มีแรดด้วยน้องเดน เนี่ยตรงเนี้ย
หน
หนูชูอบ
ชอบแรดโอ้
เนี่ยแรดอ่ะ
หนูชอบแรดว่าสันโอ้ยจังไงคะ
นู่น นู่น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 
ดูไหมแรดอ่ะ
นั่น ป้าย
ดู
ตัวใหญ่มาก
โน่ตัวเบลอเลยน่ะ
ไหน โอ้โหไหนตาเนาะแรดใหญ่
ไปให้อาหารไหม
เดี๋ยว
แรดใหญ่แรดใหญ่เนาะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวเราตรงนี้รอให้ปู่กับย่าไปดู
ไม่ไปเลยเขาอยากไปดูจระเข้ก็ไป
นี่น่ะ น้องเดนพ่อยังไม่เคยเห็นแรดเลย
เออ เรา มาเราเห็นแล้วแรดนะ
นั่นน่ะ
เออมันยังไม่แก่เลย ไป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 ตามใจเขา
วันของลูกค่ะไม่ใช่วันเรา
เออ
ไม่ใช่วันของ
ตามใจเขาดู
วันหลังอ่ะพ่อจะมาคนเดียวอ่ะ
เห็นนิดเดียวนี่เห็นนิดเดียวนี่
พ่อจะมาคนเดียววัน
นอแรด
แรดแรดหนูชอบแรด
หลังอ่ะ หนูดูน่ะหนูดูน่ะแรดน่ะ
ให้ไหม
อืม
ก็มันให้หนูได้ไหมอ่ะ
แรดตัวใหญ่เลยค่ะตัวใหญ่มาก
เขาก็มีแรดด้วยดูไหมล่ะ
อยากไปดูนกแก้ว
โอ้ น้องเดนน่ะ
แม่ตัวใหญ่มาก
แรดตัวใหญ่น่ะเห็นไหมน่ะตัวใหญ่เลยน่ะ
พ่อไม่เคยเห็นนะเนี่ยแรดน่ะ หายากนะ
นี่เห็นไหมนี่นี่
นี่อะไรเนี่ย
นี่เดี๋ยวเดนก็จะไม่รู้ว่าแรดมันเป็นตัวยังไง
เราไม่คิดว่ามันจะตัวใหญ่
ใช่
เออไม่ดูน่ะ
เราไม่คิดว่ามันจะตัวใหญ่ขนาดนี้จริงๆเราก็ไม่เคย
ไม่ดูน่ะมันมาอยู่นานแล้วแรดน่ะมันใหญ่มากมันแก่แล้ว
ตัวใหญ่มากเลยนะเรียน
เดนเดนจะไม่รู้จักนะถ้าเห็นตัวแรดน่ะเดนจะไม่รู้นะเดนไม่ไปดูตัวเ
ทุกอย่าง
หาดูยากมากนะครับลูกแม่จะบอกให้
ป็นๆน่ะ อืม
อยู่สุโขทัยไม่มีนะลูก
สัตว์ที่นี่ สัตว์ที่นี่เยอะไม่มีสิงโตด้วยไปดูสิงโตก่อนไหม ไป
เรือบน
น้องเรนจะมาดูสิงโตไม่ใช่หรอ
นี่
สิงโต
อยู่ในกรงสิงโต
สิงโต
ใช่ล่ะ
สิงโต
นอนอยู่นี่
มันมีหรอก
สิงโต
วิแรดมันกินอะไรอ่ะเขาเลี้ยงอาหารแรด
หญ้า เขาเลี้ยงหญ้าเรือ
อืม
ตัวเบ้อเร่อเลยน้องเด่นสิงโตไหมลูก
ดูหญ้า ดูกระ
มันอยู่ในกรงเนี่ยมันอยู่ในนี้มัน
อยู่ในกรง
อยู่ในกรงนี่
อยู่ในนี้มันไม่กัดมันโดนกั้นไว้อยู่
อืม
แม่ขอดูแม่อยาก
โอ้ยดู ปู่จะไปดู
อ๋อใช่ใช่ใช่เราไปดูกัน
ไปพ่ออุ้มพ่ออุ้ม
เราไปดูก่อนเราไปดูเด่นไม่ดูก็ช่าง ไม่ดูก็ช่างเด่นไม่ดูก็ช่างเราไปดูเนาะต่ายเนาะ
พ่ออุ้มไปดูทางนั้น
อุ้ยนี่
ไหน โอ้มันนอน
มันนอนอยู่ตรงนี้นี่
มันนอนมันนอนมันนอนมันหลับมันหลับไม่น่ากลัวมันหลับ
มันหลับอยู
มันหลับอยู่มั่นหลับอยู่นั่นไง
นี่สิงโตตัวเมีย
นี่ นี่มันหลับอยู่นี่ นี่ไง สิงโตเด่นเด่นเห็นไหม
นั่นน่ะ
เห็นไหม เขานอนหลับอยู่
มัน มี กระจกกั้นอยู่มันทำอะไรเราไม่ได้หรอก
นี่ นี่ มันนอนหลับอยู่นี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 ่ นี่มันนอนหลับอยู่ ไปดูทางโน้นไปดูทางโน้นน่ะดู
พ่ออยากดูเล่น
โอ้ มีรถแปลกๆด้วย โอ้ ถ่ายรูป แล้วถ่ายรูปกับสิงโต อยากเข้ากล้องคือกันนี่เนาะ เพิ่นกะเดย อ๋อ แปลกเนาะ เพิ่น นั่นเห็นไหมน่ะ เขาถ่ายรูปกับสิงโตอยู่น่ะ เห็นไหม เห็นไหม อยากมาถ่ายกล้องคือกันไว้ สิงโตก็ได้
นี่มันหลับนี่พี่แอนนี่
นี่ก็นอนหลับนี่ สงสัยเขาเข้ากะกันเขาเหนื่อย อันนี้เขามาถ่ายรูปอยู่นี่
กลัวอะไรอยู่กับพ่อไม่ต้องกลัวหรอก
เอาถ่ายให้เขา เขาพากันไปใกล้ๆ นะ ถ่ายให้เขา แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ
กลัวอะไร